มากินตูดไก่
อืม
อืม ฝนก็จะมาเพราะฝนบัน
อืม
ในบรรยากาศหน้าบ้าน สวัสดีครับพบกับผมวิทย์นาวังคนหัวโต Channel นะครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ด ไก่อบเกลือนะ วัตถุดิบมีไก่ตัวหนึ่ง แล้วก็เกลือนะครับ แค่นี้แหละเครื่องปรุงไม่ได้ปรุงหยังมากมายแล้วก็จะไปใส่กระทะกัน ดังไฟไว้แล้วครับ ไปเบิ่งกัน วิธีการ เกลือเขาก็ต้องไว้โรยขอบกระทะสิ เอาไก่ลง ทีละชิ้นครับผม วางให้มันพอดี เบิ่งเบิ่งหน้าเชฟเขา หน้าเชฟหน้ามันท่านตื่น อ่ะเดี๋ยววันนี้เขาจะกบด้วยเกลืออีกที่หนึ่งครับ ลงเตาเรียบร้อยครับผม ไฟอ่อนๆจักหน่อยครับ นี่นะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน จากชั่วโมงบ่จะได้กิน เสียงดังสู้ๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งว่ามันจะสุกบ่ เป็นครั้งแรกที่เฮ็ด เสร็จแล้วครับพี่น้อง สามสิบนาทีได้ ไก่อบเกลือเราจะเคาะออกให้เบิ่ง นี่ อืม มันจะเป็นโพรงข้างใน เหมือนกับอบ อบไก่ นะครับ ต้องเอาต้องเอาเกลือเสมอนะครับเดี๋ยวมันเค็ม อืม โอ้ ยังถูกแล้ว
ถูกแล้ว
โอ้
แต่นี้จะเอากองยังไง
จักเสียวออกยังไงนะครับ ไอ้หวนๆเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับผมเสียวออกให้เบิ่งเหมือนกันตอนนี้ มันค่าเกลืออยู่ พี่น้องขออนุญาตวางบนบนอยู่พื้นดิน ต้องเอาเกลือ ออกให้หมดบ่สั่นเข้ม ไก่กระเปยดีดี
ติดข้างล่าง
อืม เคาะเหนียวเลย ครับพี่น้องไก่อบเกลือครับ กับแกล้มด้วยกับตำหมูยอ ไปครับไปกินกัน อ่ะแล้วพี่น้องสวยสิได้กินฝนก็สิตกมา ไปนำ อย่าบอกไรก็ นำ วันนี้กับแกล้มนี่ยังวะ ปูไม่ได้เอาช้อนมาเนาะ
อืม
ตำหมูยอ
เดี๋ยวแข็งไม่ขึ้น
อืม สูตรเปลี่ยนนิดนึงมันมันเป็นเกลือ สินเท่า รสชาติแซ่บอยู่ อืม
ไก่เปื่อยแล้วเนี่ย
ฮะ
ไก่เปื่อยแล้ว
เกลือ
อืม
ไก่อบเกลือพี่น้อง ผักแก้มมีสายบัว ผักกระเทียมน้ำ มากระถิน
อืมลมมาแล้วครับ
อืม
แต่ตรงที่ไม่โดนเกลือที่เราเคาะออก
ใช่
ไม่เค็มนะครับ แต่เราใช้เกลือเป็นเกลือก้อนเล็ก มันก็เลยจะเข้าเนื้อไปหน่อยจะเลยออกเค็ม
ผู้ใดอยากไปเฮ็ดก็เฮ็ดนะครับมีแต่เกลือกับไก่นี่แหละแซ่บดี อุ้ยตาย แต่เกลือนี่ต้องเป็นเกลือกินเท่าเด้อ เกลือไอโอดีนโอ้ เข้ม เข้มคักเลย
อืม ลืมทำน้ำจิ้ม
เออเนาะ
อืม
เว้ยดีครับพี่น้องไปเนาะ
ทำน้ำจิ้มนะเปรี้ยวๆครับ
อากาศก็เป็นใจ
อืม
โรยนี่ไหม
โรยเลย
มาผักกระถิน โรยเม็ดน้ำพี่น้องไปแซ่บ ใส่ตำหมูก็ อืมจำหมด
อืม น้ำจิ้มเลย โอเค
จะได้เหรอ
ให้ได้
ไม่วันก็ได้หลาย อืมจิ้มน้ำจิ้มกัน อืม
ตูด
หืม มันกินตูดไก่
อืม
อืม ฝนก็จะมาเพราะฝนบัด
อืม
ในบรรยากาศหน้าบ้าน เมนูบ่คักปานใด แต่ก็ บ่ได้ใส่เครื่องปรุงหลาย ลมเย็นไวๆ ไปอยากเฮ็ดกินก็ไปเฮ็ดกินนะพี่น้องไก่อบเกลือนะครับ อืม มีน้ำจิ้มน้ำกระแสบพอดีเลย อืม อืมรวน เนื้อในมันพอดีว่ะ
<coughs> แห้งกว่านี้นิดเนี่ยน่าจะ
อ่า
เนี่ยแต่อันนี้ก็สุกแล้ว
ต้องเฮ็ดให้มัน เหลือเรื่องๆพี่น้องแข็งๆให้พอดีแซ่บเลย คอออกป๊อกเลย อันนี้มันเป็นเกลือไอโอดีน มันจะอิ่มเนาะ กินน้อยเดียว
อืม
กินน้ำหวานด้วยหรือเปล่า
ใช่
กินบ่ปากบ่แล้วพี่น้องสองคน แซ่บหลาย หิว
ของอร่อยไม่ต้องพูดเยอะ
อืม นั่งไทยหน้าบ้านไหม ฟ้าครึมๆมาละ
ตกแน่
ตกไงก็ตก
อืม อืม เดินจิ้มมาช่วย
ดีขึ้น
อืม
มันวันไหมอะไร
แต่มันเปื่อยมากเลยนะ
หึ
เปื่อยมากเลยนะ
ใช่
ไม่หมดก็คั่วแม่งเลย เอ้ยไม่หมดก็คั่วเลย
คั่วเหรอ
เออคั่วเกลือ
อืม
อาจจะได้เมนูนี้เย็นนี้
<laughs>
อืม
มันจะอิ่มแล้ว
อืม
เหมือนจะอิ่มตั้งนานนะแต่ไม่ลุก
แค่เหมือนไง ยังไม่อิ่ม
อืม อืมเสาเค็มแต่ดี <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง กินไม่ได้หลายหิววันนี้ก็มีคลิปพอสำเร็จละฝากไว้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ คนหัวโต Channel นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ คนหัวโตนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวจะมีคลิปไปเรื่อยๆแล้วครับผมมื้อนี้เชฟเอ็มส่งออนแอร์อยู่นะครับผม แต่ว่าวันนี้อิ่มแล้วครับไปสวัสดีครับ
นี่ครับ